ก่อนหน้านี้ค่ะนักแสดงหนุ่มไดสุเกะ สุกี้คาวานะคะโดนแฮกเฟซบุ๊คจนต้องออกมาเตือนภัย ล่าสุดเจ้าตัวก็ได้กู้ Facebook กลับคืนมาแล้ว เขาบอกนะคะว่าใช้เวลาการกู้เพียงแค่1วัน และก็ต้องเปลี่ยนรหัสใหม่หมด นี่เป็นครั้งแรกที่โดนแบบนี้ ตกใจมากเพราะว่าไม่รู้ว่าต้องทำยังไง กลัวว่าคนแฮกจะเอา Facebook ไปหลอกลวงคนอื่น นอกจากนี้ค่ะยังต้องระวังตัวมากขึ้น ถ้าเกิดขึ้นอีกอาจจะดำเนินการให้ถึงที่สุดเช่นเดียวกันค่ะ
ต้องยอมรับก่อนว่าผมเป็นคนแบบเบอะบะเรื่องโซเชียลมากเลย ตอนที่ผมรู้ตัวว่าผมโดนแฮ็กเนี่ยผมก็ไม่รู้ทำไงเนาะผมก็ได้แต่ไปแชร์ story ใน Instagram ก่อนว่าโอเค Facebook ของเราโดนแฮ็กนะแล้วมันก็ไปขึ้นใน Facebook อัตโนมัติอะไรเงี้ยครับว่าโอเคทุกคนก็โทรมาถามโทรมาเช็คว่าเฮ้ยจริงไหมอะไรไหมอะไรเงี้ยก็ ประมาณวันหนึ่งอะครับกว่าที่เราจะแก้ตรงนั้นกลับมาได้เรารู้แล้วว่าเราโดน เราก็เลยไปดูในอีเมลมันก็บอกว่าแบบของเราเนี่ยมีคนที่กำลังพยายามเข้าของเราอยู่นะอะไรอย่างเงี้ย หลังจากนั้นผมก็เลยเปลี่ยนรหัส ก็คือทำการเปลี่ยนรหัสแบบทันทีทันใดแล้วคือการเปลี่ยนรหัสแบบโซเชียลมันวุ่นวายมากเพราะว่า หลายขั้นตอนมันไม่ใช่แค่ตรงนี้เสร็จมันจะต้องแบบไปในอีเมลอีกแล้วก็ในอีเมลพอเราทำในอีเมลเสร็จแล้วคาใจ IG เราจะโดนไหมวะอะไรเงี้ยเราก็เลยไปเปลี่ยน IG หูวุ่นวายมากครับกู้กลับคืนมาได้ทุกอย่างครับภายในระยะเวลาไม่ถึง 24 ชั่วโมงครับผมเพื่อนผมอะครับเพื่อนผม ที่รู้จักกันทำงานวงการบันเทิงด้วยถูกแฮ็กแล้วก็คนที่แฮ็กอะครับเอา account ของเขาเนี่ยไปทักแม่ว่าแบบเพื่อนขอยืมเงิน 2,000 สิอะไรอย่างเงี้ยแล้วแม่เขาก็เลยงงว่าอ้าวทำไมอยู่ดีลูกสาวมาเรียกเพื่อนอะไรเงี้ยหลังจากนั้นก็คือ ด้วยเคสของเขาครับทำให้เราเนี่ยมีการเตรียมตัวเองแล้วก็มีเตรียมความพร้อมกับเรื่องพวกนี้ค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยครั้งแรกเลย ตกใจแล้วก็แบบเอ้า ทำไงดีวะแล้วแบบเราคืนนี้จะถ่ายอะไรล่ะอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบเราเนาะเราอยู่เราช่วงก่อนอันนี้เราอยู่ถ้าเกิดว่าเราอยู่โดยที่ไม่มีโซเชียลเราก็แย่เพราะว่า เราก็ไม่ได้ไปไหนเลยเพราะว่าอยู่แต่บ้านด้วยกักตัวงานก็ไม่ได้ออกกองอะไรกันอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบพยายามรีบกู้มาเพราะว่าเรากลัวอีกเรื่องนึงด้วยก็คือกลัวว่าคนคนนี้จะไปทำให้คนอื่นเดือดร้อนโดยใช้ชื่อเราอะไรอย่างเงี้ยครับระวังมากขึ้นกว่าเดิมไหมก็ระวังมากขึ้นครับ ถ้าเกิดสมมติว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาอีกเราก็คงจะเอาจริงแล้วล่ะเพราะว่าคราวที่แล้วผมรู้สึกว่าโอเคถ้าเกิดว่าเราแก้กลับมาได้แล้วเรายังไม่มีใครเสียหายมากอะไรเงี้ยก็โอเคช่างมันเถอะอะไรเงี้ยป้องกันเอาก็แล้วกันอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่ามีเคสแบบนี้เกิดขึ้นอีกก็คงจะแบบ เอาสุดเหมือนกันครับ
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง True Insight HD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ True Insight HD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ